สวัสดีเจ๊นงค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
มื้อนี้ได้พ้อกันแล้วอ่าเลขใกล้สิออกแล้วจ้า
ค่ะ มื้อนี้ก็ โอ้
ฝันไปน้อ
มื้อวัน มื้อดีเดะ แม่เบิกทรัพย์ก็พามาตามแนวทางแล้วก็
จ้า ได้มาไหว้ปู่พร้อมเนาะ
ฝัน จ้า มาไหว้ปู่พร้อม เทิงไปถามปู่อยู่ลานธรรมแม่เบิกทรัพย์พร้อม ลานนาคเทวีเนาะค่ะ
โอ้ ค่ะ
คือฝันก็บ่ค่อยมั่นใจปานใด ก็เลยไปถามเพิ่นว่าตัวนี้สิเข้าอีหลีติปู่ว่าซั้น ฮ้วย เพิ่นคือจั่งมาซืมอยู่เดะ บอกว่าถูกแท้แท้ล่ะอีหล่าว่าซั้นเพิ่นว่า
อืมขนคิงลุกเลยบ่
จ้า ขนคิงลุกเลยบัดนี้ คืองวดนี้ฝัน ฝันว่าที่แรกแรกนั่น ฝันบ่เป็นหลับเป็นตื่นดอก ฝันเกี่ยวกับลูกสาวไปหาซื้อรองเท้าให้ลูกสาว แต่ว่าหาคู่ใดก็หาบ่ได้ไซซ์ของลูกสาวจักเทื่อ
อืม
แต่ว่าคันฝันเห็นลูกสาวหรือฝันเห็นคนภายในบ้านนี่จะมักออก พ.ศ. เกิดจั่งซี้น่ะค่ะ วัน วันที่เกิด แต่ว่าวันที่เกิดนี่ก็ออกไปแล้ว เหลือ พ.ศ. เกิดคือสองห้าห้าเก้าเนาะค่ะ
อืม
อันนี้ พ.ศ. เกิดลูกสาว บัดนี้ฝันตัวนั้นผ่านมาหลังวันพระก็มาฝันอีก
อืม
ฝันว่าเจ้าของนั่นไปขุดมัน
เออ
ขุดหาขุดมันในป่าซั้นเดะ ไปนำกันประมาณ
ขุดมัน
ห้าหกคนนี่ล่ะจ้ะ
อืม
มันจั่งใดจั่งไปอยู่ในป่าว่าซั้น ไปหา
มากัดลอกเนี่ย
ขุดมัน แล้วเจ๊นงนี่ก็เลยแยกย้ายกับหมู่
อืม
หมู่ก็คือ อั่น พี่น้องที่ไปนำกันนี่ล่ะ แยกย้ายกัน เพิ่นก็ไปหามันทางของเพิ่น เจ้าของก็ไปพอเจ้าของว่าซั้นในความฝันน่ะ บัดนี้ไปขุดไปขุดมาตกใจซั้นแหล้วบัดนี้ ไปเห็นงูจงอางโตบักใหญ่หนึ่งชูคออยู่จั่งซี้เลย
อืม งูจงอาง
แล้วเพิ่น จ้า จงอางใหญ่สีทอง เพิ่นโลดเฝ้าพระพุทธรูปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พระพุทธรูปนั่นก็สีทอง องค์บักใหญ่เลยอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่ว่าในความฝันนั่นก็จักต้นไม้อิหยัง ต้นโพธิ์ต้นไทรบ่หรือจั่งใด เจ๊นงก็บ่ได้เบิ่งคักเนาะค่ะ ในความฝันน่ะ
อา
บัดนี้เพิ่นก็เกี่ยวอ้อมพระพุทธรูปสีทองอะนะ
อืม
ป๊าดโถ เลยพา อั่น ในความฝันน่ะก็เลยเอิ้นหมู่มาเบิ่งที่ไปขุดมันนำกันน่ะ
ค่ะ
ยกมือจ้อก้อแหมจ้ะ ในความฝันบ่เห็น คือบ่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนว่าซั้น ในความฝัน
อืม
ยกมือไหว้ บัดนี้นงตื่นมาก็เลยว่า โอ้ คันฝันแบบนี้
อืม
แสดงว่างวดนี้สิถูกคักคักดอก
สิบ่ถูกอีกบ่น้อ
จ้า เพิ่นว่าฝันดีเดะคันเห็นพระพุทธรูปเนาะ พระพุทธรูปแล้วก็งูสีทอง
อืม ฝันดีอยู่เดะ
จ้า งูจงอางใหญ่
ต้อนรับปีใหม่เลย
จั่งว่างวดนี้
แต่ว่าซื้อเลขแล้วบ่จั่งไปฝัน
ยังบ่ซื้อเดะจ้ะ
ยังบ่ซื้อแม่นบ่
แม่นค่ะ ยังบ่ซื้อแล้วก็มาฝัน นงก็เลยตีเป็น ที่แรกน่ะนงให้เจ็ดหก เจ็ดเก้า
อืม
ห้าหก ห้าเก้าเนาะ พ.ศ.
อืม
เกิดลูกสาว บัดนี้ลืม
อายุเลาเดะหั้นหนิ
อายุเลาเก้าขวบแหม
โอ้ เก้าขวบ
จ้า
ผู้น้อยน้อยนั่นบ่
แม่นจ้ะ
โอ๊ย
<chuckles> แต่ว่าในความฝัน ฝันว่าผู้น้อยน้อยนั้นได้สามขวบว่าซั้น
ฮ้วย ฮ้วย
บัดนี้
สามขวบ
จ้า นงก็เลยสิ นงเลยว่า นงฝันเห็นลูกสาวก็เลยเอา พ.ศ. เกิดน่ะ สองสองออกไปแล้วเนาะ เพิ่นเกิดวันที่ซาวสอง
อืม ค่ะ มันออกอีกก็ได้เดะล่ะ
<chuckles> ก็จั่งว่านี่ล่ะ
เออ
ห่าหลอนมาคือห้าสอง
เออ มันหลอนแท้เดะตัวเก่านี่น่ะ
<chuckles> บัดนี้นงเลยว่า เอ้า ฝันเห็นพระพุทธรูป พระเพิ่นองค์ปั้นองค์บักใหญ่แหม เลยตีเป็นแปดกับห้าแหมจ้ะ
ค่ะ แปดกับห้า
จ้า ก็มาจับตีเป็นแปดจับใส่กัน
อืม พระเป็นแปด
เป็นแปดห้าเก้า
แปดห้าเก้า เป็นเก้าห้าก็ได้ พระพุทธรูปแม่นบ่
แม่น แม่นจ้ะ
คันตามเบิกทรัพย์ฝันนี่มันสิเป็นเก้าพู้นเดะ
แม่นบ่จ้ะงูก็เป็นเก้าเนาะ
เออ อืม
นั่นล่ะ นงเลยว่า
เป็นแปดเป็นเก้าไปซั้นเดะ รูปปั้น
แบบนี้ล่ะค่ะ
เออ ตามเคยฝันเออ
แปดห้าเก้า อันนี้ฟันเม็ดเดียวหางเดียวก็คือแปดห้าเก้า คันตัวรองก็แปดห้าหก
อืม ตัวปีนมันเนาะ
แม่นจ้า
มันมักกลับหัวตัวเลขก็ดาย
สองตัวก็เน้นเน้นไปเลยคือห้าเก้ากับหกเจ็ด
อืม
หก อั่น หกเจ็ด ห้าเก้ากับหกเจ็ด
ห้าเก้ากับหกเจ็ดเนาะค่ะ
จ้า อันนี้คือตัวเน้น
อืม คืออยู่หกเจ็ด ทรงคือคือ
สามตัวก็ไปตัดเอา
เออ
ถ้าผู้ใดมักจับคู่ตัดแปดห้าเก้าก็จับแปดห้าแปดอิหยังไป
คือ รอบนี้เป็นเลขฝันของเจ๊นงเนาะค่ะ เพราะว่าลับมุกดาหารนี่บ่มาแล้วติ
แม่น โอ๊ย มิดซีรีส์อยู่เอื้อย
มันหลุดเด้
จ้า
เออ ก็เลยเอาเลขฝันเจ๊นงเบิ่งให้เพิ่นพักผ่อนก่อนเนาะ <laughs>
จ้า <laughs> ให้เพิ่นพักก่อน เอาฝันซะก่อน
ก็สิได้เลขถูกจั่ง จั่งเว้าเด้อ เอ้า มันบ่ถูกก็พักผ่อนแหละเนาะ
<laughs>
มันสิ
พักก่อน
เสียเงินแม่นบ่ล่ะ
จ้า พาเอฟ
เออ ก็ธรรมดาล่ะ
ซี เสียหลาย
คันมันบ่ถูกก็บ่มีผู้ตาม คันมันถูกเขาก็จั่งตามเดะเนาะเจ๊นงเนาะ
จ้าแต่ว่าเลข อั่น ลับมุกดาหารเพิ่นสิเข้าช่วงเข้าพรรษาแหม
อืม
ซอมซอมเบิ่ง
อืมหน้าฝนเนาะ
จ้า คันออกพรรษาแล้วมิดเลย <laughs>
ค่ะ มิดเลย เอาฝันเจ๊นงนี่ล่ะ ห่าเจ๊นงฝันแม่นเนาะจ้ะ
เอาฝันไปก่อน จ้า
แต่ว่า อั่น ตัวหางเดียวนี่ก็บ่หลายเด้อค่ะเด้อ ขยายสองตัวออกให้ บางคนเพิ่น เราบ่ขยายให้เพิ่นก็ว่าบ่ถูกเดะ ในสามตัวเราเลยขยายออกให้มันก็เลยทรงเป็นหลายตัวเด้อพี่น้อง ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ชมเพื่อความบันเทิงเนาะ
ค่ะ
คือปกติความฝันอันนี้เจ๊นงฝันเองซื้อเองเด้อค่ะเด้อ
แม่นค่ะ ฝันเองซื้อเองว่าคันเห็นห้าเก้าอยู่ไสก็สิ
ค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แต่เพิ่นก็มาเว้าออกช่องเฮ็ดหยังให้แบ่งปัน
เอาเบิด ค่ะ
เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังยามถูกก็สิดีใจผู้เดียวก็สิว่าคือบ่เห็นจักเที่ยว่าสิว่าเนาะ
เห็นแต่ตอนถูกแล้ว <chuckles>
อ่า ให้เบิ่งเป็นหลักฐานว่าถูกอยู่เด้อ หรือว่ามันหลุดให้เห็นในคลิปโลดเนาะเจ๊นงเนาะ
จ้า สิแม่นบ่แม่นก็มีหลักฐานล่ะไป
เออ แม่น บางคนเพิ่นก็
<chuckles>
เรามาออกช่องเพิ่นก็บ่มักปานใดเพิ่นว่าแม่นอีหลีคือบ่เก็บไว้ซื้อโลด เอามาออกช่องเฮ็ดหยังว่าซั้น คันยามถูกก็ว่าขี้โม้แม่นบ่ล่ะ คันเราเฮ็ดออกช่องเบิ่งว่า
แม่นจ้ะ
ให้เบิ่งนำซื่อซื่อว่าถูกบ่ถูกก็ให้เป็นกำลังใจกดไลก์กดแชร์เนาะ คันผู้บ่มักก็บ่ต้องซื้อเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
เราบ่รู้ดอกว่ามันสิออกตัวใด อันนี้ของเจ๊นงเนาะค่ะ
จ้ะ เราก็บ่แม่นเทวดาเนาะค่ะแต่ว่าเผื่อเพิ่นมาให้โชค
สิมีอีกบ่นี่หรือว่าจะ มีส่ำนี้
บ่ค่ะ เอาส่ำนี้เลยจ้ะ
อือ ๆ
แต่ว่าเน้นเน้นหนักหนักก็คือแปดห้าเก้า
อืม นี่คือตัวเน้นแล้ว
เจ๊นงว่า
ตัวหนักของเจ๊นงแล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะผู้ใดทุนหลายก็อัดหลาย
อืม
ก็
แล้วแต่เนาะค่ะทุนเยอะก็อาจหรือว่าตรงกัน
จ้าเอาตามดวง
แต่ว่าคันตรงกันให้คอมเมนต์แหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อได้เป็นกำลังใจเพื่อเสริมความมั่นใจ เจ๊นงอาจสิทื่นหลายกว่าเก่า
จ้าตีความฝันช่วยแหน่ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ
<laughs> เออ ลางเที่ยฝันคิดบ่ออกก็มี
จ้า
ฝันแล้วบ่รู้จักก็มีเดะ บางคนเขาตีถูก เราตีบ่ถูกก็มี ลองตีไว้ใต้คลิปเด้อค่ะว่าเจ๊นงฝันเห็นพระพุทธรูปเนาะค่ะ จะเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นตีมานี่ เขียนตัวออกมานี่มันสิถูกบ่เนาะค่ะ
จ้า คลิปนี้ก็ให้หยุดฟังเจ๊นงซะก่อนเด้อเดี๋ยวเผื่อมีโชคมีลาภนำกัน <chuckles>
เออ ค่ะ อืมหรือบ่ก็ผู้ใดเคยฝันเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดเคยฝันจั่งซี้ก็ให้ตีช่วยเนาะ <laughs> ค่ะ
<chuckles>
เอาคลิปนี้กดไลก์กดแชร์นะคะ เป็นแนวทาง
ค่ะ มันหมานนำกันเด้อ
ย้ำตัวมักอีกแหน่ค่ะ ตัวใดค่ะ
ตัวมักคักคักนี่แปดห้าเก้า
สองตัว
สองตัวห้าเก้ากับหกเจ็ด
ส่ำนี้
ส่ำนี้
อืม แค้นๆค่ะ
แขนแขนเลย
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ
ค่ะ
ฝันเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ก็ขอบคุณเจ๊นงเนาะค่ะ คลิปนี้
ค่ะ
คันมีอีกจั่งใดจั่งค่อยทักหากัน
<chuckles> จ้า
นะ พ้อกันก็ได้ถ่ายกันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คันมื้อใดต่างคนต่างยากก็บ่เห็นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็พิมพ์รอไว้เด้อค่ะ เผื่อเพิ่นมีโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
เอามาแบ่งปันเนาะ อั่น บ่อยากรวยผู้เดียวหั้นนะ ให้รวยนำกันยกช่อง
<laughs> เออ ห่าเพิ่นดวงดีกว่าเราเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ
แม่เบิกทรัพย์ จ้า <chuckles>